วิธีการสร้างภาพด้วย AI ง่ายๆนะครับ ตอนนี้คือมันมี Prompt หรือข้อความที่แจกฟรีตามกลุ่มต่างๆ และก็ตาม Facebook หลายๆ ท่านคงเห็นนะครับ เช่น Prompt แจกฟรีสำหรับผู้ที่สนใจภาพนั้นภาพนี้ซึ่ง AI สร้างไว้เรียบร้อย และก็จะมีนะครับพี่น้องครีเอเตอร์หลายๆ ท่านที่มีความถนัดในด้านนี้เก่งในด้านนี้ออกแบบข้อความมาเพื่อที่จะให้ได้รูปภาพที่สวยงาม ฉะนั้นนะครับต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนว่า คือในแต่ละเว็บไซต์ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็น Google Gemini นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Google AI Studio นะครับแล้วก็ Nano Banana อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันมีหลายเว็บไซต์ตอนนี้นะคือลักษณะรูปภาพที่มันออกมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ย้ำมันจะไม่เหมือนกัน เราไปเห็นภาพของคนอื่นออกมาแล้วมันสวย แต่เวลาเรามา generate และรูปภาพของเราทำมันไม่ค่อยสวย ไม่ถูกใจไม่โดนใจเหมือนกับของคนอื่นเขา ฉะนั้นนะครับไอ้ตัวเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหลักที่จะ generate รูปภาพของเราเหมือนกับของคนอื่นหรือไม่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการประมวลผลแต่ละครั้งนี่มันจะไม่เหมือนกัน บางครั้งใช้คำสั่งเดียวกัน แต่การ generate รูปภาพออกมานี่มันจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไป เพราะการประมวลผลแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกัน และแต่ละเว็บไซต์ก็เช่นเดียวกันนะครับ บางเว็บไซต์ก็ออกมาตรง บางเว็บไซต์ก็รูปหน้าเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งๆที่เราใช้คำสั่งเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างอย่างไรจากโพสต์นี้จากคลิปนี้จาก Prompt นี้ก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ Google ครับ แตะเข้าไป หลังจากนั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์ www Google Studio AI นะครับ ตัวแรกแตะเข้าไป แตะเข้าไปที่ Google AI Studio ครับ หลังจากนั้นบวกรูปภาพ แตะเข้าไปครับ Upload Image เลือกรูปภาพครับ Collection เลือกรูปภาพที่เราต้องการแตะเข้าไปครับ กดเสร็จสิ้น ภาพกำลังอัปโหลดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ Prompt เข้าไปครับ Start typing a prompt นะครับ ตรงนี้แตะเข้าไปครับ วาง Prompt ได้เลยปุ๊บเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กดส่งตัวสีเหลืองเพื่อให้ generate รูปภาพที่เราต้องการนะครับ เรียบร้อยครับ นี่คือรูปภาพที่ generate เรียบร้อยแล้ว แตะเข้าไปที่รูปภาพ หลังจากนั้นก็ดาวน์โหลดรูปภาพเก็บไว้ครับ แตะเข้าไปด้านบน ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นนะครับรูปภาพแต่รูปภาพเวลาเราไปใช้ในส่วนของแต่ละ World Wide Web เนี่ยแต่ละเว็บไซต์นะครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปแต่อัตลักษณ์นะครับ หน้าตาความคมชัดขึ้นอยู่กับเว็บไซต์นั้นๆว่าจะ generate ออกมาให้ตรงตามกับใบหน้าและลักษณะที่เราต้องการหรือไม่ครับ